สวัสดีครับผมนายนิพนธ์ไวเซลำลงครับปวชสามทับสองครับวันนี้จะมาต่อวงจรไฟหน้าและไฟขอทางครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ ต่อไปที่ฟิวส์ขนาดสิบแอมป์ครับ ของวงจรไฟหน้าครับ ไฟจากฟิวส์สิบแอมป์ไปที่ ขั้วที่สองและ ไปที่ปลั๊กหนึ่งครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ปลั๊ก สองขั้วที่หนึ่งครับ ขั้วที่หนึ่งเข้าที่รีเลย์วงจรไฟหน้าด้านซ้าย ส่งกระแสไฟไปที่ปลั๊ก ไปที่ขั้วสองแล้วไปที่ปลั๊กสอง ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปที่ปลั๊ก สี่ บี ขั้วสิบเจ็ด ไปยังปลั๊ก สี่ เจ ขั้วสาม แล้วไปที่ ผ่านสายไฟเส้นสีเหลือง ไปที่ขั้วที่หก ของ junction connector ครับ แล้วไปที่ขั้วหนึ่งผ่านสายไฟเส้นสีฟ้า ไปที่ขั้วที่สิบ แล้วไปที่ขั้ว H เอช แอล ของสวิตช์ไฟหน้าครับ เมื่อทำการเปิดสวิตช์ไฟ ขั้ว เอช แอล จะต่อกับขั้ว H จากขั้ว H จะไปต่อที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้าครับ แล้วไปที่ขั้ว H ครับ ของสวิตช์ไฟหน้า แล้วจะไปต่อที่ขั้ว อี ดี ขั้ว อี ดี จะผ่าน สายไฟจะผ่านไปที่ขั้ว ไปที่ขั้วเจ็ดแล้วไปยัง ผ่านสายไฟ เส้นสีขาวแถบดำครับ แล้วไปที่ปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบสองไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบเจ็ดผ่านสายไฟเส้น ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำและลงกาวครับ ไฟหน้าด้านซ้าย ไฟบวกจากแบตเตอรี่ด้านซ้ายจากฟิวส์สิบแอมป์ ไปที่ขั้วที่สองครับ ไปที่ขั้วสอง ปลั๊กหนึ่งครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วหกผ่านสายไฟเส้นสีเทา ไปที่ขั้วสามของ ไฟหน้าด้านซ้ายครับ แล้วไปต่อที่ขั้วหนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วห้าผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปที่ปลั๊กต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปที่ปลั๊ก ปลั๊กสองขั้วห้า ของรีเลย์ไฟหน้าด้านซ้ายครับ เมื่อขดลวดดึง เมื่อขดลวดตึงจะทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกันครับ แล้วไปแล้วไปที่ขั้วสาม แล้วไปที่ปลั๊กสอง ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ลงกาวไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ ไฟหน้าด้านขวาไฟบวกจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปยังฟิวส์สิบแอมป์ส่งกระแสไฟ ไปยังขั้วสองปลั๊ก หนึ่งครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำครับ ผ่านปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่สามแล้วไปในขั้วที่สามของไฟหน้าด้านซ้ายด้านขวาครับ ไฟจากขั้วที่สามส่งกระแส ไฟผ่านหลอดไฟด้านหน้า ด้านขวาครับ ไปที่ขั้วหนึ่งผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงิน ไปที่ปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่สองผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงิน ผ่านต่อร่วมครับ ไปยังปลั๊กสอง
บอกว่าตรงกลาง
แล้วไปที่ขั้วห้าครับ ไฟขั้วที่ห้าส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่สาม แล้วไปยังปลั๊กที่สองผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังปลั๊ก เอ หนึ่ง และลงกาวครับ ไฟเตือนไฟสูง ไฟบวกจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปยังฟิวส์สิบแอมป์ ของวงจรไฟหน้า แล้วไปยังขั้วที่สอง แล้วไปที่ปลั๊กหนึ่ง แล้วไปยัง ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยังปลั๊ก เอ ดี สาม ขั้วที่ยี่สิบ ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ขั้วสิบสี่ของไฟเตือนไฟสูง ไปที่ขั้วเก้า ไปที่ขั้วเก้าผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังปลั๊ก สี่ ซี ขั้วสิบหกไปยังปลั๊ก สี่ เจ ขั้วสี่ผ่านสายไฟ เส้นสีชมพูแล้วไปที่ขั้วเก้า แล้วไปที่ขั้ว H U ของสวิตช์ไฟครับ เมื่อทำการเปิดไฟสูงขั้ว H U จะต่อกับขั้ว H และไปต่อที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า ต่อกับขั้ว อี ดี ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบหก และไปยังขั้ว สี่ อี ปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบเจ็ด และไปยังปลั๊ก สี่ ดี ดี สอง และลงกาวครับ เมื่อทำการเปิดไฟสูงไฟเตือน ไฟเตือนไฟสูง ที่หน้าปัดจะขึ้นโชว์ครับ ไฟสูงหน้าด้านซ้าย ไฟบวกจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปยังฟิวส์สิบแอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านซ้าย ขั้วที่และไปยังขั้วที่สองและไปยังปลั๊กหนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วหก ผ่านสายไฟเส้นสีเทา ไปยังขั้วที่สามของไฟหน้าด้านซ้าย ไปยังขั้วที่สองของ ไปยังขั้วที่สองผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วสี่ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล ไปยังปลั๊ก สี่ บี ขั้วสิบหก และไปยังปลั๊ก สี่ เจ ขั้วที่สี่ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูครับ ตัวแล้วไปที่ขั้วเก้า แล้วไปที่ขั้ว เอช ยู ของสวิตช์ไฟสูงครับ เมื่อทำการเปิดไฟสูง จะต่อกับขั้ว เอช ยู และจะต่อไปที่ขั้ว H ไฟจากขั้ว H จะไปต่อที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า และไปต่อที่ขั้ว อี ดี ครับ และไปต่อที่ขั้วเจ็ดผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบสอง และไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ไปยังปลั๊ก ดี สอง และลงกาวครับ ไฟสูงหน้าด้านขวา ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าไปที่ฟิวส์สิบแอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านขวา แล้วไปยังขั้วสอง แล้วไปยังปลั๊กหนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่สาม ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วที่สามของหลอดไฟหน้าด้านขวา แล้วไปยังขั้วที่สอง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยังปลั๊ก สี่ บี ขั้วที่สามสิบสี่ แล้วไปยังปลั๊ก สี่ เจ ขั้วที่สี่ ผ่านสายไฟเส้นสีชมพู ไปที่ขั้วเก้า และไปที่ขั้ว เอช ยู ของสวิตช์ไฟสูง ขั้ว เอช ยู จะไปต่อที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟสูง ขั้ว H จะไปต่อที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า ขั้ว H จะไปต่อที่ขั้ว อี ดี และไปที่ขั้วเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบสอง และไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ไปยังปลั๊ก ดี สอง และลงกาวครับ ไฟขอทาง ไฟบวกจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปยังฟิวส์สิบแอมป์ของ ไฟหน้าด้านซ้าย และไปยังขั้วที่สอง และไปยังปลั๊กหนึ่ง ผ่านสายผ่านสายไฟเส้นสีเทา ไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วหก ผ่านสายไฟเส้นสีเทา ไปยังขั้วสาม และไปที่ขั้วสอง ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล ไปยังไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วสี่ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล ไปยังปลั๊ก สี่ บี ขั้วสิบหก ไปยังปลั๊ก สี่ เจ ขั้วสี่ ผ่านสายไฟเส้นสีชมพู ไปยังปลั๊กหก เอ้ย ไปยังขั้วหก ไปยังขั้วเก้า ผ่านสายไฟ เอ้ย แล้วไป แล้วไปยังขั้ว เอช ยู ของสวิตช์ไฟสูง เมื่อทำการเปิดสวิตช์ไฟสูง ไฟจากขั้ว เอช ยู จะ ไปที่ขั้ว H ขั้ว H จะไปที่ขั้ว อี ดี ขั้ว อี ดี จะไปที่ขั้วเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบสอง และไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังขั้ว ดี สอง และลงกาว ไฟบวกจากแบตเตอรี่ ต่อเข้าไปที่ขั้วต่อเข้าไปที่ฟิวส์ขนาด สิบ แอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านขวา ขั้วสอง และไปที่ขั้วสอง และไปที่ปลั๊กหนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วสาม ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วสาม ของวงของหลอดไฟหน้าด้านขวา และไปยังขั้วสอง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก สี่ บี ขั้วที่สามสิบสี่ และไปยังปลั๊ก สี่ เจ ขั้วที่สี่ ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังขั้วเก้า และไปยังขั้ว เอช ยู เมื่อทำการเปิดไฟขอทางขั้ว เอช ยู จะไปที่ขั้ว H ขั้ว H จะไปที่ขั้ว อี ดี และไปที่ขั้วเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบสอง ปลั๊ก และไปที่ปลั๊ก สี่ อี ขั้วสิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ และไปที่ปลั๊ก ดี สอง และลงกาวครับ
ไปแซม
ถ่ายกีฬา
ต้องเหนือแถวนี้ป่ะเนี่ย
แล้ว